นี้ค่ะ
งานวันนี้ค่ะเป็นงานแถลงข่าวนะคะ กับวันเขาดาวนะคะ สิ้นปีเนี่ยเนาะสามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะ เราตั้งแต่ยี่สิบเก้าเลยไหมอะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบเก้าเลย
เลย
เก้า
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะ กับเวทีใหญ่นะคะของ Mono Twenty Nine นะคะ อยากให้คนไทยทั้งประเทศนะคะ หรือว่าชาวต่างชาติก็ดีนะคะ แบบเดินทางตรงไปที่พัทยาเลยค่ะ ไปที่เวที Mono Twenty Nine เลยเพราะว่าศิลปินเยอะมากศิลปิน
อะฮะ
ค่ะ
เยอะมากหนึ่งในนั้นมีเป็กด้วย
เพราะหนึ่งในนั้น อะฮะ
อ่าของเรา
ของเป็
เรียกว่า
วันของเรา
กไปวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
อือฮึ
อ่า แล้วโชว์ครั้งนี้จะยังไงคะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
โชว์โชว์ใหม่ โชว์ยิ่งใหญ่บอกได้เลยว่าเป็นโชว์เราใช้ choreograph นะคะจากดาวอังคารนะคะ ลงมาสอนเราเลยนะคะใช่ค่ะ
โอ้โฮ
เออ
แล้วก็ช่างตัดชุดเนี่ยมาจากดาวเสาร์นะคะช่าง
เออ
อะฮะ
ทำรองเท้ามาจากดาวพุธค่ะ
แล้วคุยกันยังไงคะ
ฮะ
คุยกันยังไงคะ
อารมณ์แดงแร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 ง
<chuckles>
มินจำบนจำเรื่องไก่นงคงนงคงนงคมสักบาย
อะฮะ เรียกว่าบรรยากาศริมทะเลด้วยพี่เป็กกี้จะยังไงบ้างครับ
บรรยากาศริมทะเลบอกได้เลยว่าขนของเราแดนเซอร์เราทุกเส้นนะคะ จะปลิวไสวแน่นอนค่ะ
อันนี้คนอะไรคะ
ขนอะไรที่ยังไม่ได้เลเซอร์ก็ทุกขนเลยค่ะปลิวไสวแน่นอน
อะฮะ เรียกว่าแสงสีเสียงนี่ครบ
เออ
แสงสีเสียงโอ้โหเวทีของโมโนเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเป็กจะเอาของเป็กไปเพิ่มเติมด้วย
ตระการตา
เอาแสงไปเอง
อืม
อยากจะเอาแสงไปเองใช่ค่ะ
เอา
อะฮะ พี่เป็กกี้นี่ปี ปีแรก ปีแรก
เออ
เคยที่ไปขึ้นที่พัทยา
พัทยาเป็นปีแรกค่ะกับโมโนค่ะ
ปีแรกอะ อะฮะ
เออ
เป็นปีแรกเลยแล้วหวังว่าจะไม่เป็นปีสุดท้ายหวังว่าอายุจะยืนอยู่ได้อีกหลายๆปี
ตื่นเต้นไหมครั บ? อะฮะ
ค่ะตื่นเต้นมากอยากทำโชว์มาดีๆค่ะเพราะว่าพัทยาเนาะก็ฝรั่งก็เยอะอะไรก็เยอะเผื่อว่าจะได้เป็นมาดงมาดามอะไรบ้าง
เรียก อะฮะ อะ ฮะ
นะคะ
รู้สึกไงบ้างที่เราแบบ เออ มามอบเสียงเพลงส่งท้ายปีให้กับแฟน ๆ ด้วย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยโมโนเนี่ยจะแบบว่าเชิญศิลปินคนไหนไปบนเวทีก็ได้นะคะแต่มีเป็กกี้ด้วยเพราะว่าคิวนะช่วงเวลานั้นศิลปินคนอื่นเต็มหมดแล้วค่ะก็เลยได้ทางเราไป
อะฮะไอ้
ค่ะ
ปีใหม่นี้อยากให้อวยพรแฟน ๆ แล้วก็ฝากเชิญชวนอีกรอบหนึ่งค่ะ
ปีใหม่นะคะคุณขาก็ปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นปีที่บางคนก็อาจจะเหนื่อยหน่อยยากลำบากหน่อยนะคะบางคนก็อาจจะดีนะคะแต่ว่าปีหน้าอยากอวยพรให้ทุกท่านนะคะดีแบบทั้งประเทศนะสุขภาพดีความรักดีร่างกายดีนะคะแล้วก็เงินดีด้วยขอให้มีความสุขค่ะ
อืม
โอเคนะ
โอเคไหมคะ
อะ
อ่ะ
ฝาก ฝากงานอีกเนาะ อีกรอบหนึ่งให้หนูหน่อย
ค่ะ
พัทยาเคานต์ดาวน์ สองศูนย์สองสี่
คุณคะฝากงานด้วยค่ะโมโนนะคะเวทีใหญ่ที่พัทยานะคะเราจัดกันยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะนอกจากเราจะยึดชายหาดพัทยาแล้วเรายังยึดเกาะล้านด้วยนะคะใครสนุกบนแผ่นดินใหญ่ก็สนุกได้ใครอยากไปอยู่บนเกาะก็ไปได้กับเวทีของโมโน Twenty Nine ค่ะสนุกแน่นอนค่ะศิลปินเพียบ
อืม
โอเค
อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าอยากเป็นมาดามอย่างเงี้ยตอนนี้คือหัวใจเป็นไงหัวหัวใจหัวใจไหม
หัวใจเหรอคะหัวใจก็หัวใจก็ปกติดีค่ะ
อุ๊ยได้ข่าวว่าไม่ว่างแล้วเหรอคะ เอ๊
เออ
ย
ว่างไหมคะ
ได้ข่าวว่าไม่ว่างแล้วค่ะแม่
อะไรนะคะ ว่างค่ะอยากปล่อยเช่า
เออ
<laughs> ราคาไม่แพง
เออ คิดยังไงคะ
ค่ะ คิดยังไงคะก็คือพันห้าทั้งคืน <laughs>
อ่ะจริงเป็นไงบ้างเรื่องหัวใจหัวใจความรักความรัก
ตอนนี้ก็มีความสุขดีค่ะความรักก็ยังโสดอยู่ค่ะยังยืนยันสถานะโสดค่ะ
อืม ได้ข่าวมีคนเข้ามาเยอะนะคะ
ค่ะทับตาแข็งเหรอคะ
คนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ
<laughs> ก็คนเข้ามาเยอะค่ะค่ะออกไปก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เขาเข้ามาแล้วเขาก็ทนไม่ได้เขาก็ออกไปเอง
เออ
มีมีคนเข้ามาจีบกี่คนแล้วคะ
มีคนไม่เยอะไม่มีนะเอาจริงๆไม่มีคนจีบนะไม่มีอ่ะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันเราทำงานเยอะมั้งแล้วก็ไม่ได้ไปเจอผู้คนด้วยค่ะก็ไม่มี
เออ
เป็นเพราะว่าสเปคเรามันแบบมันต้อง
ค่ะ
สเปคเรามันสูงหรือเปล่าหรือยังไง
เยอะมันเออ
สเปคเราไม่สูงเลยค่ะสเปคเราก็ใครก็ได้เลยที่เราจะต้องไม่ต้องจ่ายเงินเลี้ยงดูเขา
ยังไงคะยังไงคือเรา
เราก็อยากได้ผู้ชายที่ดูแลตัวเองได้
เออ
ดูแลเราได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็พอถ้ารวยโอเคถ้ารวยก็ดีก็ไม่ได้ซีเรียสก็ดูคนที่แบบว่าเวลาใครเข้ามาจีบก็ถามว่าเธอมีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวไหมอ่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่มีก็เลยยังโสดอยู่
เออ
อืม
จริงๆเราเราวางสเปคไงบ้างกับรักครั้งใหม่ของเรา
อยากได้คนดีแหละค่ะอยากได้คนดีอยากได้คนไม่เจ้าชู้อยากได้คนที่เข้าใจในความเป็นเรา
อืมจริงเชื่อว่ายังมีไหมคะก็ไม่เจ้าชู้
อืม
ก็ คนที่เราคิดว่าเขาไม่เจ้าชู้ก็ กรู <laughs> อันนี้ก็ไม่กล้าการันตีเลยว่าสุดท้ายแล้วมันมันพูดยากอะเรื่องแบบนี้ค่ะความเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้แต่ว่าเอาจริงเป๊กเป็นมนุษย์ที่ทนได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรทนได้ทุกเรื่องแต่ว่าถ้าเรื่องเจ้าชู้ไม่ไม่ไหวจริงๆเพราะว่า
เออ
อืม
อยากได้สมาธิไปใช้ในการทำงาน
อืมก็แสดงว่าเด็ดขาดเรื่องนี้เลย
อืมคือขอ
เด็ดขาดเรื่องนี้ค่ะ
อืม
ความรักที่ผ่านมาไม่ทำให้เราเข็ด
อืม
กับความรัก
ความรักที่ผ่านมาทำให้เราเข็ดไหมคุณคะความเข็ดกับความคันมันใกล้กันมากๆเลยค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่าความคันมันเหนือความเข็ดอ่ะเดี๋ยวมันก็จะไปของมันเองได้ตามอัตโนมัติใช่ค่ะ
เออ แล้วอย่างตอนนี้คือเข็ดหรือคันกว่ากันคะ
อ่ะนี้เริ่มคันแล้ว
เออ
ตากล้องด้านหลังหัวเราะเยอะนะ
เออ
คุณอย่ายิ้มเยอะนะคะฉันจ้องฟันคุณอยู่ค่ะ
ไอ้จริงไอ้จริง ไอ้จริงมันเป็นยังเข็ดเข็ดอยู่ไหมหรือตะเกียกตะกัวไหม
ไม่เข็ดหรอกจริงๆความรักมันก็สวยงามแหละค่ะขึ้นอยู่กับบุคคลนะช่วงเวลาที่มันสวยงามมันก็สวยงามของมันนะช่วงเวลาที่มันสิ้นสุดเราก็ต้องสิ้นสุดก็เหมือนต้นไม้ที่มันผลิใบร่วงหล่น
อืม
อืม
มันก็มีใบงอกออกมาใหม่ได้เสมอ
เออ
เออ
เราโหยหาบ้างไหมพี่เป๊ก
เราโหยหาไหมโหยหาความรักเหรอคะ
เออ
ก็ส่วนใหญ่เป็นหิวอ่าความรักไม่เน้นเน้นอยากกินของอร่อยกรู
<laughs> เราทำงานหนักมากเราจะมีเวลาที่จะไปหาความรักไหมหรือว่าเราไม่ได้สนใจ
เราทำงานหนักมากเรามีเวลาไปหาความรักไหมเราก็ไม่ได้ไปหาความรักเราก็มุ่งเน้นหาเงินก่อนตอนนี้หาเงิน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 ใช่ถ้าความรักเขาจะมาเดี๋ยวเขามาของเขาเองค่ะ
อืม อ่าอ่า อืม
อืมเอา
อืม
เออ
ไม่มีเพื่อนเพื่อนเป็นแนะนำหรอเพื่อนเพื่อนแนะนำนะ
เพื่อนๆก็ไม่ยังไม่ค่อยแนะนำอะไรเราเพราะว่า เพื่อนๆก็มีแบบแนะนำเหมือนกันแต่ลักษณะแล้วเหมือนเพื่อนเอาเราไม่ค่อยอยู่บางทีก็นัดว่าเออคนนี้ก็ดูดีนะอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปเจอเพื่อนของเพื่อนแล้วก็ถามว่ารวยไหมคะ
อืม
แล้วผู้ชายก็ตกใจผู้ชายก็หนีไปเอง
อ่า
คือ
ใช่
เจอกันคำถามแรกเลยว่ารวยไหม
ท่านรวยไหมคะถามก่อน
หรือหรือว่าเราเอาหน้าตาเป็นหลักคะต้องต้องหล่อต้อง
ถ้าถามว่าหน้าตาเป็นหลักไหมเอาจริงนะเวลาเรามองคนที่ดูดีอ่ะมันก็ดูดีมองคนที่ขมุกขมัวมันก็ดูเศร้า
เออ
เราก็อยากได้ผู้ชายที่รู้สึกว่าเห็นปุ๊บเหมือนอาบน้ำมาแล้วเจ็ดวันรวดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สมมติบางคนอาบน้ำมาแล้วทั้งอาทิตย์เลยแต่ก็ยังดูเหมือนไม่อาบน้ำอยู่ดีอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นแล้วเราก็ท้อเข้าใจไหมคะใช่ไหมคะ
เออ เรียกว่ามาตรฐานสูง
ก็ไม่มาตรฐานสูงแต่อยากสบายตาอยาก
เออ
อ่า
สบายตาฟันสวยผิวดีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องมีอ่ะเนาะเราก็ต้องนิดนึง
แล้วแล้ว
แต่สเปคเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ผ่านผ่านมือหมอมาสักหน่อยก็ยังดี
เออแล้วต้องเป็นเด็กเหมือนเดิมไหมหรือว่า
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอายุค่ะจริงๆแล้วก็ถ้าถูกใจก็โอเคถ้าคุยกันแล้วโอเค
อืม เป็น เป็นเสียมาอย่างนี้เลยเนาะ
เป็นเสี่ยก็คือ เป็นเสี่ยนี่มีหลายแบบนะเสี่ยที่เขารักสุขภาพออกกำลังกายเขาก็มีใช่ไหมล่ะเสี่ยที่กินขาหมูทุกวันก็เสี่ยก็ควรเดินลู่วิ่งสักนิดนึงนะคะ
เออ
แบบต่างต่างชาติอย่างนี้เอาเอาต่างชาติได้ไหมคะ
ต่างชาติตอนนี้กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่
เออเออนั่น
นะ
<laughs> ไหนลองได้ไหม
อะยังไงอ่ะตอนตอน
ก็พูดได้เวลาแบบต่างชาติมาเราก็โอ้อาวกับต่างชาติเลยว่า
เออนั่งคุยกับเขา
hello I can smoke English แล้วก็อ่ะเข้ามาถึงเมืองไทยแล้วเราก็ชวนเขาไปว่ายน้ำไม่เราออกกำลังกายก็ you want to swinging together
คือเราซ้อมไว้เลย
อ่ะซ้อมไปแล้ว เดี๋ยวเนี่ยพัทยานี่แหละหมายหัวเลยคนไหนแบบวู้เนี่ยเออ
อ๋อ
คือโชว์โชว์เสร็จเดินเลย
น่าโชว์สเต็ปเลยเออ sleep with me free wifi
เออก็ยืนยันว่ายังโสดเหมือนเดิม
ยืนยันยังโสดค่ะณตอนนี้อยู่สถานะโสดค่ะ
อืม
อืม
มันเหงาไหม
โอ้มีบ้างช่วงแรกๆมีบ้างแต่ว่าจริงๆไปก็ไม่มีไม่ค่อยมีเวลาได้เหงาเพราะว่าทำงานทุกวัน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 ช่วงแรกมันก็แอบเซก่อนตอนก่อนจะนอนก็มีดิ่งบ้างนอนร้องไห้บ้างอะไรบ้าง
อืม
อืม
แต่ว่าพอตื่นมาทำงานก็เราก็โอเคเหมือนเดิม
เออแล้ว
แล้วตอนนี้ล่ะนอนคนยัง
ตอนนี้ก็ไม่ได้นอนคนเดียวนอนกับหมาค่ะนอนกับไลลาใช่
เออแสดงว่าเขาดาวนี้ต้องเขาดาวคนเดียว
เขาดังไม่คนเดียวนะเพราะว่าที่เวที
เออเออดีนะ
พัทยาเยอะคนเยอะ
โมโน twenty-nine เนี่ย คนจะเยอะมากค่ะใช
เออ เออ่
เอออะเรื่องของการโชว์งานโชว์เป็นไงงานโชว์
งานโชว์ก็ดีค่ะปีนี้พยายามนะสมมติว่าใครดูตรงนี้ไปสืบแบบว่าส่งเป็น message ได้ไหมคะเป๊กก็อยากมีเพลงฮิตมากเลยถ้าเป๊กได้เพลงฮิตอีกหนึ่งเพลงในชีวิตนะมันจะเป็นแบบ สุดยอดแล้วอ่ะคือทุกๆในสายงานอาชีพเป๊กว่าเป๊กก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เลยแล้วเป๊กก็คิดว่าเป๊กก็รับมือกับงานที่ผู้บริหารเจ้านายทุกท่านรับมอบหมายมาเป๊กก็ว่าเป๊กทำได้เป็นอย่างดีอีกอย่างหนึ่งเลยที่ชีวิตเป๊กจะ
อ่า
complete เลยก็คืออยากได้เพลงฮิตจริงๆ
อืม
ใช่ไม่มีเพลงฮิต
อยาก อยากทำเพลงของตัวเอง
อยากทำเพลงใครที่มีเพลงแล้วอยากจะติดแบบว่าติดต่อมาเขียนเพลงให้เพราะว่าคนที่เขาดังๆก็ไปติดต่อเขาแล้วเขาก็ไม่เขียนให้
เพราะอะไรเพราะอะไร
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันเขาคงไม่รู้ว่าตอบไม่ถูกอ่ะใช่พี่คัตโตะเงี้ยพี่ติดต่อพี่คัตโตะลิปตาไปบอกว่าแต่งเพลงให้หน่อยได้ไหมคะเขาบอกว่ามันน่าจะไม่ใช่คุณเป็กกี้น่าจะไม่ใช่ทางเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
ทางเราต้องเป็นยังไงทางเรา
ทางเราน่าจะเป็นทางลูกรังนิดนึง <laughs> เนี่ยมิกเฉลิมศรีอย่างเงี้ยติดต่อน้องมิกไปน้องมิกบอกเออแม่แม่ดูยากจริงๆอ่ะมันไม่รู้จะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือฝัน
ใช่
อืม
ว่าอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง
ฝันอยากมีเพลงฮิตใช
อืมจริงๆแล้วมันแบบแนวเพลงมันจะต้องไปประมาณไหนพี่เป๊กที่เขาบอกว่า
่ แนวเพลงเหรอเอาจริงๆนะไม่รู้เลยว่าจะต้องสไตล์ไหนคนแต่งก็ต้องมองเราให้ออกด้วยเราแค่อยากได้เพลงฮิต
ถ้าสไตล์เรา
อืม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 
อะไรก็ได้ที่ว่าฮิตไหมคะ
ฮิตฮิตเท่านั้น
ฮิตไหมคะอย่างงี้
เออ
ต้องเป็นเพลงแดนซ์แต่
ต้องเป็นเพลงแดนไหมแดนก็ได้ช้าก็ได้
อืมแต่ขอให้ฮิต
ใช่ค่ะ ขอให้ฮิตใช่นั่นแหละที่มันยาก
งานยากเลย
ชื่อเพลงฮิตไปเลย
เออฮิตไปเลยใช่ไหมคะมีสักท่อนไหมคะ
เออใช่ไหม ฮิตหน่อย เออเออ
ฮิตกี่โมง <laughs> ชีวิตมันสั้นเดี๋ยวก็ตายแล้วอยากได้เพลงฮิตอีกเพลงหนึ่ง
ก่อนตายอย่างนี้เหรอ
ก่อนแบบโอ้จริงมันจะ complete นะเพราะว่าตอนนี้ทุกสายอาชีพเลยเป๊กว่าอพิธีกรเป๊กก็ถือว่าเป๊กก็ทำได้ดีนะใช่ไหมคะแล้วก็คอมเมนต์เป๊กก็ถือว่าเป๊กทำได้ดีวงการอาหารเป๊กก็ได้แชมป์มาทำได้ดีนะตอนนี้เป๊กก็เข้ามาวงการอ่านข่าวด้วยที่ทางโมโน
อ่า
ทเวนตี้ไนน์เนี่ยมอบหน้าที่ให้เป็นข่าวตอนเย็นข่าวพร้อมบวกอันนี้เป๊กก็เริ่มทำเออเป๊กก็ว่าเป๊กก็เริ่มทำได้ดีประมาณนึงแต่ยังไม่ดีสุดอย่างเงี้ยค่ะทุกอาชีพที่เป๊กทำมาดีหมดเลยแต่ว่าประเด็นแรกที่เป๊กเข้ามาในวงการบันเทิงก็คือเป็นนักร้อง
อ่า อ่า ค่ะ ลอง
อืม
แต่กลายเป็นว่าอาชีพหลักที่เป๊ก กลายเป็นว่ามันไม่สำเร็จอ่ะเป๊กแค่แบบถ้าถ้ามีเพลงฮิตก็คือแบบนอนตายตาโบได้เลย
จริงๆเรารู้สึกน้อยไหมเวลาเราไปออกคอนเสิร์ตเราต้องร้องเพลงคนอื่นมากกว่าเพลงตัวเองอะไร
ไม่น้อยนะเพราะว่าโชว์ของเป๊กก็สนุกเอาจริงๆลูกค้าที่เคยดูชอบหมดไม่มีใครไม่ชอบโชว์เป๊กเลยคนที่ชอบก็ไม่พูด
เออ อืมอืม
ใช่ ใช่เพราะเขาก็มีมารยาทแหละคนดูอ่ะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เออเออเออ
นั่นแหละค่ะก็ทีเนี้ยถ้ามีเพลงฮิตไว้โอ้อวดสักเพลงหนึ่งในประวัติชีวิตแบบเออเพลงฮิตเพราะว่าเพลงเนี่ยมันอยู่ยาวยาวนานบางทีเราตุยไปแล้วเกิดใหม่อีกสามชาติเป็นหมูหมากาไก่แล้วเพลงเราก็ยังอยู่
อ่าถูก อืม
ใช่ไหมคะอืม
อ่ะเรื่องอะไรอีกลูก เดี๋ยวได้ค่ะ
ฉันจะไปแล้วนะคะ
หายเหนื่อย
เอ๊ะขอถามถึงเรื่องคุยแซ่บโชว์
อ่ะคุยแซ่บโชว์คุยแซ่บโชว์
เอ้ยคุยแซ่บที่แบบว่าพี่ณวัฒน์เขาออกมาบอกว่าไม่ได้ไปรายการนี้สักทีเป็นรายการเดียวที่ไม่
เอาจริงๆนะคุยแซ่บโชว์นะพี่ณวัฒน์พี่จะบอกว่าพี่ไม่เคยได้ไปรายการนี้สักทีอ่ะพี่อย่าว่าแต่พี่เลยหนูยังคิวยากเลยหนูก็ยังไม่ได้ไปของเขาเลยค่ะตอนเนี้ย
อืม
ไม่ค่อยได้เข้ารายการเลยจริงๆอันเนี้ยในเรื่องของตรงนี้เนาะเอาต้องบอกงี้ว่าไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดแต่ว่าเป๊กก็เคยเห็นก็มีเนาะน้องอิงฟ้ามีอะไรเงี้ยน้องเขาก็มากันนะคะอันเนี้ยจริงๆไม่รู้รายละเอียดจริงๆใช่
แต่แต่สำหรับตัวพี่เป๊กอย่าว่าแต่เขาเลยเนาะพี่เป๊กเองก็
อืม
ใช่ตัวเป๊กเองนิดนะตอนนี้คุยแซบยังไม่ค่อยให้เป๊กไปเลยค่ะ
ยังไม่มีคิว
คือ
พิธีเพราะเพราะ
คือคิวเราไม่ว่างหรือ
เพราะคิว
พิธีกร
ยังไง
เราฮอต
เยอะเพราะพิธีกรเยอะ
เพราะคิวเราฮอต
ไม่ฮอตค่ะว่างเดือนเออแต่เดือนหนึ่งว่างไม่เยอะว่างสามสิบวัน ค่ะ จ้างงานได้ค่ะ
เออ
ค่ะ
พี่เป๊กคะคือหลายคนมองว่าแบบรายการจะลำเอียงหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบทางด้านเวทีมิสแกรนด์แบบไม่ค่อยได้ไปออกเลยขอคิวเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไปอย่างเงี้ยค่ะแต่เวทีแต่นางงามอีกเวทีหนึ่งได้ไปออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกเวหนึ่ง
อ๋อไม่น่าไม่น่าจะใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุยแซบก็คือเป๊กก็เคยเห็นมิสแกรนด์ก็ไปออกอยู่บ่อยนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นตอนหลังหรือว่าอะไรเป็นการคุยกันข้างในหรือว่าอันเรื่องตรงนี้ไม่ไม่ไม่ทราบรายละเอียดจริงๆเพราะว่าเราแค่หน้าที่พิธีกรแล้วก็มีหน้าที่แค่สัมภาษณ์รู้แขกวันต่อวันเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนการหาแขกหรืออะไรก็ต้องอยู่ที่เจ้าของรายการกับโปรดิวเซอร์
อืม ค่ะ
ที่ต้องเป็นคนที่ที่ทราบว่าอะไรเป็นยังไงแต่เพราะว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรหรอกค่ะเพราะว่าไม่น่าจะใช่เพราะปกติเนี่ยพี่ส้มเจ้าของ Orange Mama เนี่ยเธอเป็นคนจิตใจดีมากๆเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่มี dark side อ่ะไม่มี dark side นะเป็นคนน่ารักใช่
อืม
แต่ทางด้านรายการมี feedback กลับมาหาพี่ไหมคะว่าแบบเรื่องราวเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่ะเราไม่มีเราไม่ได้อัปเดตกับตรงนี้นอกจากวันไปทำงานเราอาจจะมีคุยกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าณช่วงเนี้ยเป๊กก็ยังไม่มีคิวไปที่คุยแซบเลยใช่
พอมันมีดราม่าหลายคนก็เหมือนแบบเริ่มแบนรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรออย่าแบนนะดูไปก่อนใช่ค่ะอดทนดูนะคะ อย่าแบนค่ะ เพราะจริงๆแล้วเราเรายังไม่รู้รายละเอียดข้างในเลยว่า จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
เอายังไง
อย่าแบนเลย เพราะว่าตรงนั้นมีพิธีกรหลายคนที่ที่ทำงานดีมากๆเลยค่ะ หนึ่งในนั้นคือเป๊กที่แบบ
เออเออ
เสียดายนะ อย่าอย่าไม่ดูเลยจริง ๆ
อืมโอเคนะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ